สำหรับคุณแม่ๆนะคะ ในช่วงยุคโควิดช่วงนี้นะคะ ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้นะคะแม่หนิวก็จะมาแนะนำรถเข็นเด็กนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ซึ่งเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้มากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีเปิดนะคะ ก็ปลดล็อกนะคะปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นนะคะสองข้างปึ๊บนี่ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ สามารถบังแดดได้ด้วยนะคะนี่ ก็สามารถได้รถเข็นลูกได้นะคะ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะสามารถปลดล็อกได้นะคะ เอาออกได้ เอาเวลาเอาลูกนั่งนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นสาย คาดลูกนะคะ ไม่ให้ตกนะ มีที่มีที่ล็อกด้วยนะคะ ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลียเอง
นี่นะคะ นี่ ปึ๊บนะคะ การล็อกได้นะคะ แล้วก็วิธีออกก็แค่กดตรงกลางนะคะปึ๊บ นี่ก็ออกเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่ะ พูดอะไรเลย
เบาะนะคะสามารถเอาออกทำความสะอาดได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ สำหรับคุณแม่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแม่หนูจะแปะเพจไว้ให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย